ถึงวันที่เราจะต้องกลับบ้านแล้วนะคะ หิมะก็ยังไม่หยุดตก
-10.
แต่เราก็ต้องกลับ
अच्छा हुआ लेकर कैंसिल
เจ้าของโรงแรมน่ารักมากเลย ขับรถมาส่ง นี่นะคะ เขาขับให้ เขากลัวคนขับรถของเราลื่นตกเขาตาย เขาเลยขับมาส่งนะคะ ประมาณกิโลหนึ่ง คือให้พ้นจุดที่มันอันตรายนะคะ ขับแบบว่าให้รถไหลไปเรื่อยๆเลย ไม่ต้องเบรก
Acha, this way we saw mountain.
น้ำแข็งฉาบถนน
है ना?
หนาเลยนะคะ
We went this way in the woods.
रास्ता देखो सिमना, रास्ता, road, only road.
यहाँ से बर्फ हटना शुरू हो गई।
कम हो गया।
हाँ, हटना नहीं, वो शेड है ना, इसीलिए वो खाली हो गया। अभी देखिए ना कितना पतला लेयर हो गया है। तो फिर ऊपर
น่ากลัว
यही ना ऊपर
แต่
नीचे।
ยังพอกลับได้นะคะ ถ้าถึงขนาดว่าเขาจะต้องมาตักน้ำแข็งออกก็จะกลับไม่ได้แล้วตอนนั้น ต้องอยู่ต่อเลย แต่ณช่วงเวลานี้คือยังพอกลับได้ เขาจะส่งถึงตรงนี้นะคะ แล้วเดินกลับไป แล้วทางที่เหลือคนขับรถเราจะขับต่อไปนะคะ ตามคำแนะนำของเขาว่าจะต้องขับแบบไหน คนขับรถเขาชำนาญทางภูเขาค่ะ แต่ว่าในหิมะก็ไม่ค่อยได้ขับเหมือนกันนี่ค่ะ ตอนขามานะคะ ไม่มีหิมะเลย วิวเดียวกัน ตอนนี้ขาวเลยนะคะ แต่ยิ่งเราขับลงไปด้านล่างมากเท่าไหร่ การตกก็จะน้อยลงน้อยลงจนเหลือแค่เป็นฝนนะคะ และยิ่งลงไปถึงทางราบก็คือเลยตีนเขาไปแล้ว ยิ่งไม่ตกเลย แห้งสนิท เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหมือนคนละโลก ตีนเขากับบนภูเขานะคะ คนละเรื่องเลย เนี่ยค่ะ ถ้าถนนหลวงเนี่ย มันมี หิมะตกบนถนนจริงแต่ว่ารถวิ่งเยอะใช่ไหมคะ ก็จะบดหิมะ กลายเป็นน้ำ มันก็จะพอวิ่งได้ไปเรื่อยๆ เขาก็จะมีรถ ออกมาเคลียร์ให้เรื่อยๆนะคะ แต่เรานั่งในรถเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ เพราะในรถเนี่ยเปิดฮีเตอร์ ก็อุ่นหน่อย แต่ข้างนอกเนี่ยไม่ได้เลย ทั้งหนาวน้ำแข็ง ทั้งหนาวลม ผสม แลนสไลด์ ก็คือมีรายการดินถล่ม มาเป็นระยะระยะนะคะ แต่ไม่เยอะ นิดนึง หล่นลงมา หน่อยนึง อะไรอย่างเงี้ย ไม่เป็นอุปสรรคในการเดินทางนะคะ ไปได้เรื่อยๆ แค่ประมาณ 3 ชั่วโมงเราก็ถึงข้างล่างแล้วค่ะ หลังจากนี้เราจะไปเจอกันที่เดลีนะคะ